ไม่มีเหี้ยเลย
เดี๋ยวพึ่งดิ มัน stream ยังก็ไม่รู้เด้อ
ดีเจเยอะสักไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้ด้วย stream แล้ว
ไหนของกูอะ
ตอนนี้เราก็
เฮ้ยเงียบ
อยู่กันในเกม Minecraft
ไหนของมึงอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวมึงอย่าพึ่ง
ทุยเพิ่งเอาลงเดี๋ยวสัตว์เพิ่งเข้าไปในหน้าแรกเดี๋ยวสัตว์มันเข้ามาหน้าแรกไอ้สัตว์ ตบแม่งรัวๆเลย
เมา
กูขอโทษ เราต้องขอเช็ค stream ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใครเข้ามาวะ
ยังไม่มี
จื้อ
<laughs> อ๋อ เสียง
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้ภาพไม่เหี้ยใช่ไหม
โอ้โห กูนึกว่ากูดูการ์ตูนอยู่
ไม่มีเหี้ยเลย
มึงลองเข้าลอกใหม่ดู
อันนี้
แต่รู้แค่ว่าตอนนี้ stream แล้ว
คือเราจะ เราอยู่ใน
ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อ้าวไอ้เหี้ยไอชิปอยู่ไหนกัน
พี วีเอชั่นอะไรก็ไม่รู้
อยู่ใน Minecraft Pocket Edition Edition Pocket พูดผิดขอโทษ มีคนเข้ามาดูแล้วคนหนึ่ง
นะ
เฮ้ย มีคนมาเข้ามาดูเราเว้ย จริงๆ เนี่ย
นะ
มันเป็นรูปดวงตา สวัสดีทุกคนด้วยก็ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องชิป Channel น้องจื้น .com แล้วก็
เกมทีวี
ใครอีกคนหนึ่ง
เกมทีวีก็คือนี่ก็เป็นเพื่อนๆของเราเอง ถ้ามีเสียงรบกวนเราก็ต้องขอโทษด้วยก็ซึ่งตอนแรกจะมีดีเจใช่ดีเจมาเปิดรายการให้เรา
เพราะมันดีเจ
แต่ตอนนี้แม่งไม่มีแล้วว่ะดีเจไปแล้ว
ฝนจะตก
ชิปของพี่อยู่ครบนะเว้ย
เอยี่
เอาดิ stream แดกๆอ่ะ นี่ดีเจเรามาแล้ว ถ้า มีเสียงเพลงรบกวนเราก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าดีเจของเรามันค่อนข้างไม่เหมือนใครจริงๆ
แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ต้องขอคาบของกินก่อนแพบ
เรา
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อยู่ถ้ำ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ๆมีดิ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ม
เราจะตะลุยถ้ำ
ี
มันไม่มีดูให้ดูไหมล่ะ
กันนะครับ เดี๋ยวขอครับ
เอาดิใครที่ดูเราตอนนี้ก็สามารถเมนได้แล้วก็ไลค์ให้ด้วย
แล้วมันอยู่ไหนวะ
มึงลองดูคลิปกูอะไรก็ได้ก่อน หนึ่งคลิป เดี๋ยวบัส เนี่ยมีแล้วมี stream แล้วเอาไป เดี๋ยวบัสจะบอกตรงนี้ก็
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
บัสบอกไว้ก่อน เกมมึงลดเสียงหน่อยสิ
ไม่เอาของในตู้ แหมดีเจ
เอาดีตอนนี้เราอยู่กับใคร
ตีกูอีหา
ป้าเราจะทำอะไรกัน
เราตะลุยถ้ำครับ
ใครนำเกมมึงลดเสียงหน่อยก็ได้
กูเองเดี๋ยวกูเอง
<laughs> เดี๋ยวมันเจอกูเข้าไปสัตว์
ไม่รู้ไม่รู้แล้ว ไปครับตะลุยถ้ำ
ไปดิไปเลยลูก
ไอ้ตรงนี้ไอ้ชื่อหนอกไอ้ใคร
อันนี้พี่
แป๊บ
น้องจื้น .com แล้วก็ถือดาบอยู่เฮ้ยชิปเอาเพชรมาจากไหนวะ
กูเอาโกมา
เกมดูอยู่อะ
เดี๋ยว
เอาดิ
เดี๋ยวพึ่งเลยอันตรายมาก
<laughs> ทำนี้มันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงเราก็เลยต้องแบบ
ไปพี่รัตนำครับ
มีคนอยู่ปะ
ใครไอ้จื้นจื้นอยากตายอ่ะพี่รัตนำไปพี่รัต
ไม่เอา
มาตามกูมา
เอาไปชิปไป จื้น
อุ้ย
ไปตรงจื้น .com
ของเรานะฮะ
เฮ้ยพี่รัตตรงนี้มีทางออก
หืม
เนี่ยตามผมมามีทางออก
ก็ทุกคนถ้าเห็นตัวหนังสือเนาะก็สามารถเอาไปค้นหาใน YouTube ได้เพราะว่าเนี่ยก็เป็นช่องเหมือนกัน
อ๋อ ตรงนี้ไปถ้ำโผล่ครับ ไป
ช่องใหม่สัตว์
เราลงลึกเลย
เฮ้ยมีทำโผล่เหรอ ว้าว
แล้วเราลงลึกเลย
เอาไอ้เหี้ยฝนตก
พี่รัต เฮ้ย เฮ้ยแน็กงามทุกบล็อกว่ะ อุ้ยดินถล่มกว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ว้าว มีความหลอน
พี่รัตมา
ไหนอะ เอาดีไปตาม
เอาไปที่ผมจะคุยแท็บ
พี่ชิป Channel ไปเนาะก็เนี่ยตัวหนังสือที่เห็นอยู่นี้อ่ะก็สามารถเข้าไปค้นหา YouTube ได้
ผมจะบอกข่าวอะไรครับ
ไอชิป
มีเหล็กแล้วก็ทำตัน
กูหาไม่เจอ
เฮ้ยมีเหล็กมีเหล็กขุดไว้ขุดไว้
นี่กูหาไม่เจอ
ร้อนแดกอยู่
ไอ้จื้นหลอนครับไอ้จื้นโชว์หลอน
เอาดี
โอ้ข้างล่างมีทำเลย พี่รัต
มีอีกเหรอ
เฮ้ยลาวาเว้ยลาวาเว้ย
ไป
ว้าว เฮ้ยเสียงผีไหม
ได้ทำถังไปไหมเอาไปตักลาวาไว้นะ
ไม่
โอ้โหเสียงผี
ใครเป็นไรวะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
พี่
เอาเรื่อง
เดี๋ยว
อ๋อปิดไฟ
เดี๋ยวกูทำที่ของก่อน
เฮ้ยนี่ไงผี ยืมแน่งรับเชิญกูเลยเนาะ
อ๋อ
โอ้ ไอ้นอ
คิดจะทำสงครามแบบผมเหรอครับ ก็เดี๋ยวมันโดนนะ
ยอดลงมายัง
ลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจอเหล็กว่ะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเหล็กเยอะเหรอ
อุ้ย ข้างล่างสวยงามว่ะ
ว้าวอุ้ย
สวยงามอ่ะ
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นอะ โอ้
รู้ละรู้ละ
ชัดเจนแล้วเนาะ
เอาเรื่อง
<laughs> ชัดเจน
เฮ้ย สวัสดีครับพี่ผีเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไปต่อได้ไปต่อได้ ได้คุณเหล็กยัง
ตอนนี้ขุดอยู่ น้องแม็ก .com นี่มีความหลอน
โอ้เหล็กบนหัวเราก็มีเว้ย
เฮ้ยอะไรน้องจื้น .com แม่งมีความหลอน
ร้อนหนักครับ
ฮ่า
เดี๋ยวต้องขอปิดการแจ้งเตือนก่อนแป๊บหนึ่ง
เข้าในคอมมอนด์เลย
อุ้ยพัฒนาเนี่ยเอาไม่ไหวเลย
แล้วก็โหลดไงโหลดเพื่อน เข้าไหน
เดี๋ยวบอก
ขั้น
เดี๋ยว
จะบอกได้
สวัสดีตอนนี้
เดี๋ยวบอก
จะทำการเข้าไปแล้วนะฮะ
เข้าไปแม่มึงอะ
แม่กูนี่เลย
เข้ามาเลยพี่รัตตามมา
ไหนเอ้ยเดี๋ยวอย่ามายืนขวางกันอย่างนี้
มึงรู้จักไหมเกมตาลิบัน
เอาเลยถ้ามีการเล่นหลอนศาสตร์นิดหน่อยก็อย่
สมมติเกม
อย่า
าว่ากัน
อุ้ย
<laughs> เพราะว่าเราเล่นหลอนศาสตร์เกิน
เรามีน้ำตกสายชูเอ้ย
เดี๋ยวผมเข้าไปนี่
นี่ก็คือ
ห้องต้องมีระเบิดครับ
น้ำตกรองซูเป็นน้ำตกที่โอ้
ถ่ายไฟเราหมดเว้ย
เอาไว้ใช้ขัดหมอย
ตรงนี้เต็มครับเอาพี่อาร์ตมีทางเดียวเราต้องไปละ เดี๋ยว
<laughs> ตันเหรอ
ขออนุญาต
เฮ้ยหนาวว่ะ
<laughs> อย่าขี้
ปีใหม่กันแล้ว ขอให้ทุกคน ร่ำรวย
เออปีใหม่กันแล้วเว้ย
ได้ผัวฝรั่ง
เออ
เฮ้ยออกก่อนดิ
ขอให้ทุกคน
เอ้ย
ร่ำรวย
ผัวฝรั่ง
โอ้โห
มีผัวฝรั่งไว้ใช้งานกัน
โอ้โห
โอ้ยเจอฐานครับของดีโอ้นี่ไงเฮีย มันเป็นแบบ
อุ้ยเอ้ยกูตก
เฮ้ยเฮ้ยมีเหล็กตรงผาด้วยว่ะเอาเรื่อง
เฮ้ยมีโอ้ยโอ้โอ้โอ้
มีเหล็กตรงผาด้วย
ไอ้ฝนตก ใช่ไหมวะ
โอ้ดีเจของเราถ้าจะกวนตีนกูขนาดนี้นะอุ้ย มันเป็นช่องตกนี่
เออใช่ไอช่องโผล่ตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากกวน
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ทำไมก็บอกไว้ว่าตอนนี้ดีเจเยอะครับ
ดีเจเฮียอะไรล่ะกูรำคาญ
นี่มึงอยู่ไหน
แหม
โอ้ดิทุกคนได้ยินเสียงกันใช่ไหม ขอเพิ่มเสียงนะเสียงเต็มแล้วว่ะ
ไอ
โอ้
ไม่อยากกวนปิดปิด
100 ใช่ไหมหนึ่ง
ปิดปิด
เลยบอกมาว่า
เดี๋ยวเอ้ยมีฐาน
เอาเหล็กข้างบนดู
หนาวว่ะ
เหล็กอะไร
ฮะ
กลับมา
ทุกคนไปลงถ้ำต่อทุกคน
พิมพ์ไปว่า Minecraft ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว
เออพิมพ์
ทุกคนลงถ้ำต่อครับ
ไหนตามพี่ชิปไป
เวอร์ชันอะไรครับพิมพ์ครับเดี๋ยวกูเล่นหน่อย
กูเป็น พี่วัด
สู่ 1.0.0.7
ผู้นำถ้ำเขาเรียกว่าอะไรไกด์นำทาง
หนึ่งเฮ้ยมีหนึ่งด้วยเหรอ
ไกด์นำทาง
อุ๊ย
มีฮะมีหนึ่งด้วยเหรอ
อุ้ย อุ้ยไก่ตก
จุ่มน้ำ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยชีมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ซอยแน่
หนึ่งอะไรพี่เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
อุ้ยเดี๋ยวพี่ก็ลง
พี่วัดช่วยด้วย
กูอยู่ข้างบนคนเดียวใช่ไหม
อะไรนะ
1.0.0.7
เนี่ย
หนึ่ง
เอาไอชิปหายไปไหนแล้วล่ะ
พวกมึงหายไปไหน
ศูนย์
อยู่ในอยู่ตรงเหล็กเนี่ย
กันวะ
ขึ้นมาชิปขึ้นมา
มาลงมาเลย
เอ้า
เอาลงไปทำไม
ใต้น้ำมันเป็นนี้บ่ ปาพี่ลงไปละ
หลบน้ำไว้ลงมา
เอาไหนแล้ววะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ทำไมมันมืดแท้วะ
หมดภาระครับทางตัน
เดี๋ยวภาพเป็นที่อะไรวะเนี่ย
ทำนี่มันหมดแล้ว
ถูกไหม
พวกมึงจะไปไหนของมึง
ถูกไหม
เฮ้ยพี่เห็นไอชิปละ
ถูกไหมเด็กดอก
เอาเหล็ก
เออ
ฮะ
ยื่นออก
ออก
ดูก่อน
ยื่น
ทำไม
ออกบ้อมออกไง
จุดเจ็ดไอสัตว์
ออกแล้วเนี่ย
โอ้
ตกน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ้าเหล็ก
ถูกไหม
ออก
หนาวว่ะ
เด็กดอก
จืด
อย่ากูออกไปก็ได้อีก
ไอซีฮี
กูหลอนกับมึงว่ะ
ซีฮีซีฮีน้องบ่
บ่แม่นของใหม่จังใดบ่แม่นฮู้ ร้องอะไรของกูวะ
เดี๋ยว
พี่บาสน้องพี่นอนหลับ ไปเอาน้อง
อยู่ไหน
อยู่ซะ
ไอ้ยิ้มหลับอ่ะ
เออ
ฮะคือมันหลับอยู่คนเดียว
เออใช่เหรอ
เขากลับบ้านกันหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยยังมีคนอยู่อยู่สัตว์
ยัง
เออมันยังไม่กลับปล่อยมันไว้ก่อน หลักกูเล่นเกมต่อ
ไอ้เหี้ยน้ำนี่มึงตาลิบันหรือวะ
ไอ้ชิมันจะอุ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยขังตัวเอง
เฮ้ยเหี้ย
น้ำ
น้ำก็มากูแล้วกูหายไป
อุ้ยน้ำ
อุ้ยอย่าบังดิเหี้ยแค่น้ำแกไปหาตัวเองแม่มึงออก
แล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเสียง
อุ้ยมันกระโดดไม่ได้ไอ้สัตว์
แน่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 
แม่งแบบชัดเจนอะรู้หมดอะ
เหี้ยมันกระโดดไม่ได้
อุ้ยอุ้ยเหี้ยน้ำไหล
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้
กูเหนื่อยใจ
อุ้ย คุณเอาดิ
กูเหนื่อยใจละเดี๋ยว
เฮ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยไปไม่ได้
เฮ้ยต้องขอกินของปิ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะ
กูกินสามตัวเป้าก็ได้โอเค
เฮ้ยตอนนี้กูยังไม่ได้เลย ตายตกอวกาศ
ว้าวขึ้นมาแค่3 ขีด
นี่อยู่ไหนเนี่ย
เมื่อทำไงดีเนี่ย
ใครกูแบบเป็นสายน้ำเลยเหี้ย
ใครก็ได้ปิดดิ
ต้องตีนี่ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ว้าวเอ้าไอสัตว์พี่กินเนื้อผีเหรอ
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก เอ้ยนาทีมีประโยชน์นะเว้ย
เฮ้ยเชียร์กูกระโดดขึ้นอันนี้ไม่ได้อ่ะอุตส่าห์ปิดทาง
เฮ้ยเนื้อผีมีประโยชน์จริงว่ะ อ้าวใคร
ที่กูไก
มาปิดอะไรกูไว้เนี่ย
ช่วยประทังชีวิตไว้
ชี้มันกระโดดขึ้นไม่ได้
พูดมากแค่โอ้ยเหี้ย
<laughs> ด่ากันตาย
ปะกลับบ้านนะครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ประเด็นคือกูจะกลับยังไง
มันจะกลับยังไงอ่ะ
ตามไกด์มา
ไหนมึงอยู่ไหน
แล้วไกด์แม่งว่าล็อกกูไว้อย่างเงี้ยแล้วกูจะไปยังไง
ไม่ใช่ช้าช้า
ชี้กูกระโดดขึ้นไม่ได้เลย
มันหาไม่ได้ไม่เจอ
โอเค
มึงอย่าพูดมากดิไม่อยากตายหา
เว้ย
<laughs> ไกด์โหด
กูฆ่าแม่งให้
เรามีไกด์โหด
ไม่เกิดใหม่เลย
มึงมาอะไรตรงหน้ากูไม่
เอาไอ้สัตว์แหลก
เดี๋ยว
เอาดิ เดี๋ยวตามบัตตี้มันนะคะเดี๋ยวบัตตี้จะพาไป
หาผีมึงพูดมากจังวะ
เสียงผี
ผีจะมาแดกคอมึงอ่ะ พูดมาก
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันแหลกเงี้ย
โอ้ อะไรวะ
โห
เน็ตได้ขายจะ ได้จ่ายค่าเน็ตไหม
<laughs> มันเน็ตแม่งเร็วอ่ะเร็วเฮีย
โอ้ยเรามีสูตรด้วย
เอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย
ทะลุ ขึ้นฟ้าเลยไหม
อ๋อจะเด้งดึงดึงดึงขึ้นไปนะ
ตามไกด์มาปลอดภัยเนี่ย
ขั้นเกี่ยว
อุ้ย ไข่แตก
ที่มันจะ เซ็งจัง
ประเด็นคือถ้า เราทะลุไปอย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่เราจะถึง
เอ้ยมีสูตรด้วย
ไปชิปทะลุขึ้นฟ้าเลยเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ไม่ทะลุหรอกเสียเวลา
เอา
เรา
อยู่
ไกด์ ค่าตัวกูแพงนะมึงไกด์เนี่ย
50 บาท
5จะ5 บาทเลยครับ
5 บาทค่าไม่จ่าย
ค่าตัว20 บาท
5 บาทพอ
อันนี้ทำอะไรของเองเนี่ย
อุ้ยมันแหลกอ่ะทางขึ้น
อุ้ยตกใจหมดเลยมายืนมองหน้ากู <laughs> มันชื่อ .com แม่งมายืนมองหน้ากู ตกใจหมด
กูผิดคนละไม่มี
ไอ้ที่มันลอยอยู่ตรงน้ำนั่นคืออะไรวะ
ตอนแรกผมไปดีครับ เพื่ออะไร
เอาดีไม่เป็นไร stream ไว้งั้นแหละ ถือว่ากูได้ลอง
อุ้ยเดี๋ยวทางแล้วตามมา
เออ
ไปเลยครับ
ตามไม่ทันนี่
เอ อนี่
เดี๋ยวกูอุดน้ำให้มันอย่ากลัวสมาธิดิ
ไกด์กูต้องอย่างนี้ ประเด็นคือกูจะขึ้นไง
เดี๋ยวดูน้ำให้ครับ
กูหายไปไหนวะ
เอ๊บเอ๊บโอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้มีดีเจนะฮะ
ตอนนี้ก็
โย ได้สองสองสองโยโย
มีดีเจนะครับ
ดีเจแถวบ้านผมเยอะครับ
ดีเจเป็ดทำบูดนะครับ
เล่นใช่ไหม
เอ้ย กูอยู่ไหนเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย เอ้ยเกือบอุ้ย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 
ฆ่าจิ้มกู
ไอ้ควายกูตกน้ำ
อุ้ยเดี๋ยว
กูตายห่า
เอ้ากูก็ตก
บัสดูจื้อนี่
ไม่เห็นพวกมึงอ่ะ
จื้อโชงโง่เหี้ย ตรง
เอ้ยเดี๋ยวพึ่ง
กูตายแล้วเฮ้ย
เอา
เฮ้ยคือตอนนี้อ่ะผจญภัยในถ้ำเว้ยติดอยู่ในถ้ำ
ไอ้จิ๊บกูจะตายแล้วเร็วๆช่วยกูหน่อยดิ
มึงหาทำอะไรเองได้ไหมตายไปไอ้เหี้ย
เออ <laughs> ด่ากันเอง
อีควาย
จื้นตายฮะ
ก็ น้องจื้น .com ก็โดนซอมบี้
กดตรงไหน
เข้าบ้านเราไป
ฆ่าตายไปแล้ว
เกิดไหนจะได้ไอ้จื้นเกิดไหน
อืม
อยู่ไหน
กูมาดิ
เอาเรื่อง
เอาเหี้ย
ไอ้จื้นน่ะมันโชงโง่เด้อ
ความเร็วเรา
กูเล่นไม่เป็น
มันภาพอัดถ้ามันไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ
มันอยู่ตรงไหน
เพราะปรับภาพการ์ตูนฮะ
ที่บ้านอยู่ตรงไหนชิป
ประเด็นคือพี่จะขึ้นน้ำยังไงวะเนี่ย
มึงเคยจำมากไหมฮะ
ไม่เคยจำ
สัตว์เดินมา10 เที่ยวมึงไม่จำเลย
กูก็รออุ้ย
ประเด็นคือ
ตัวอะไรมาฆ่ากูอีกแล้วเนี่ย
ผี
ไอ้จะมีคนรับนะ
เนี่ยบ้านมันอยู่ตรงไหนอีกอะ
ไม่มีไม่มี
ดูก่อนดูก่อน
อุ้ยอุ้ยเฮียตกใจหมดแม่งน้ำมืด
ประเด็นคือ
ดูก่อนดูก่อน
ไกด์เหล็กครับ
ไก่แหลก
วายผี
ไกด์เดินไม่ได้เลย
ไก่อืด
ทำไมแหลกเงี้ยวะ เดี๋ยวไกด์ขอ
บาส
อนุญาตไปเดินจงกรมก่อนเฮีย
บาส บาสสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันหากันได้ไหม
ต้องเดินหนีก่อน
พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตมา
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้ๆนี่ มันเรื่องเรา
เอาดิไก่ตอนนี้เดี๋ยวย้ายที่เล่นย้ายที่เล่น
จริงๆนี่
เออเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแหลกว่ะ
หนาวเลยอ่ะ
เชี่ยแหลกกว่าเดิมอีก มันเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้มึงอย่าเอาทำไมกำลังฟังเพลง ไม่เจอกันมึงไงสัตว์
ยังหาทางออกไม่เจอเลย
หัวคุย
ประเด็นคือไกด์แหลกฮะ
พวกมึงอะตายไป
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะไก่แหลก
แล้วได้ไปเกิดใหม่
เสียดายของ
เอ้า
เอ้
หนาวว่ะ
ขอออกเข้าใหม่เด้อ
เออไปออกเข้าใหม่ไป
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหัวห้องจะออกแล้วเข้าใหม่แล้วก็ต้องขออภัยไว้นะนี่ไงมันก็ stream อยู่เอซา
ขอต้องขออภัยด้วยนะครับ
ติดตามก็ติดตาม 7 ตัวแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องขอเอ้าทำไมเอ็งออกยัง
ออกแล้ว
เฮ้ยทำไมของพี่มันไม่หลุดวะ
ออกแล้ว จริงๆไม่เอา ไม่แหลกเลย
อ้าวไอสัตว์แหลกค้างอีก
เอาเหี้ยแหลกแค่วะ
กำ
<laughs> โอเคหลุดแล้วหลุดแล้ว
ขออภัยด้วยนะ
ไปแล้วเข้าไปใหม่
เข้าใหม่
บาสมีคนมีคอมเมนต์ด้วยอ่ะ
เหรอ
มึงไงเหี้ย
ดูดิ
ไหน
มาแล้วนี่ สวัสดี เออว่ะฟิล ดูดิเนาะ
เออเออเออเพื่อนเพื่อน ประเด็นคือทำไมกูไม่เห็นเมน
เฮ้ยไกด์แหลกก่อนเดิมอ่ะแล้วเปลี่ยนห้องเล่นไหม
ไกด์แหลก <laughs> เอาดิ
เอาหมดเลย เปลี่ยนห้องเล่นงั้น
ชีฟ ไม่เห็นมันอยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้เรากำลัง stream ใหม่อยู่
ขออภัยด้วย
จริงๆขออภัยไว้นะจุดนี้ เฮ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่เด้งวะ อ๋อ
ไกด์มีปัญหา
<laughs>
พี่อาร์ตพี่เอาห้องพี่เล่นเลยปะ พี่สร้างห้อง
ห้องพี่เลยเหรอ
ไกด์ไม่มีปัญหาเหี้ย
Survivor เลยนะมาถึงเอาตัวรอดเลย เครื่องกูก็อืดอืด
ไม่ใช่กันนะโน
ตอนนี้เราก็เล่นใน Minecraft Edition Pocket Version 0.
กี่โมงแล้วเฮ้ยกี่โมง
โอ้ไม่ใช่ 1.0.7.7 นะ
3 ทุ่มครึ่งแล้ว
ฮะ
มา
โอ้ทุ่มครึ่ง
หลังจากเริ่มกันแล้ว
บอกอะไรนะครับแบตเหลือ26%นะ
ประเด็นคือทำไมคนเม้นมาแล้วมัน เม้นมันไม่เด้งวะ
เหลือ31%
ไอ้บาส
เดี๋ยวก็หมดนะ
ออกทำไมจะนั่งดู
เดี๋ยวด้วย
ออกอะไรยังไม่ออก
ออก stream อ่ะ
มั่วยังไม่ออกเลย
พี่บาสไม่เห็นว่ะ
ไปเปิดของดู
อยู่ไหนกันวะอะ
อ๋อโอ้ยเกินเนี่ยชีวิตเนี่ยกูชอบ แบบนี้แหละที่ต้องการ
นี่ไงพี่บาส
มา ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามากันครบแล้ว
ไปเราไปกันเถอะ ไปเราไปกันเถอะเรา
ฝากกดติดตามที่หน้ากูด้วยไอ้เหี้ย
เห็น channel นี้ไหม APO TV นั่นแหละสามารถเข้าไปติดตามได้นะเว้ย แล้วก็น้องจื้น .com ที่เป็นรูปหำนี้ไม่ต้องไปติดตามนะ
ไอ้ควาย
ไป
เฮ้ยประเด็นคือต้นไม้ต้นเดียวนะไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่กูเอาตัวรอดจริงๆนะเนี่ยต้นไม้มีต้นเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ต้นทางนู้นอีกต้นอย่างใหญ่ไปหาดิ
ป้าเดี๋ยวขอจัดการเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อย
พี่นัท
ไอ้เหี้ย
ไปเดินไป
ใกล้หยุดการทำงานบ่อยว่ะ
โคตรแห้งแล้งอ่ะ
ไอ้เทโต
โอ้ยสัตว์โคตรแห้งแล้งอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบเนี้ยสมบูรณ์ดี
พี่บ้านมากับหนูนี่
สมบูรณ์หาอะไรกูอยู่ที่ไหน
ต้นไม้อย่างเยอะแยะเลย
ไปเดี๋ยวพี่ขอไปขุด
เราจะทำเขาไงผีต้องมาได้ ประเด็นคือต้องการแกะว่ะ
ใช่ประเด็นคือต้องการแกะ
อุ้ยอุ้ยกูเห็นแกะเยอะมากเลยพวกมึงตามกูมา
เฮ้ยแกะ
พวกมึงตามกูมา
เอ้ยพี่เห็นแล้วเหมือนกันเดี๋ยวพี่ขอ
เร็วๆ
บาสมึงอย่าให้เห็นคอมเมนต์อ่ะมึงต้องกดขึ้น
มึงเห็นกูไหม
กดแล้วไม่มันไม่ขึ้น
โยอยู่คอมฟอมอยู่ไหนกัน
มึงดูดีดิมึงดูนี่กูสวัสดีมาเต็มเลยสัส
เจอ
แล้วมีกูในใครก็ไม่รู้เนี่ย
แรกเชี่ยแกะเลย
เหี้ยกูเชื่อ
เนี่ย
เนี่ยมันไม่ขึ้นจริงๆนะมึงคอมเมนต์อ่ะเฮ้ยขอโทษจริงๆ
มันเดินหนีก่อนไอ้สัส
ในจากประเทศญี่ปุ่นก็มีสัตว์
แนะนำว่านี่ก่อน จริงอ่ะ
เหี้ยไอ้เหี้ย
นายโซอยู่ไฮ
อันนี้มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
จะกดเตะนั่งนะ
เชื่อ
เฮ้ย
เอาไม่มีจริงๆอ่ะ
ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องขอไปแก้ stream ใหม่ stream แม่งคอมเมนต์ไม่ขึ้น
เชื่อ
ประเด็นคือใครอ่ะจะมาคอมเมนต์มึงไอ้เหี้ยี
ม
เขาคอมเมนต์เดียวใช่ปะ
ใช่ก็เป็นในกลุ่มไลน์ที่พี่ดึงให้เข้าแหละ
ไอ้เหี้ยแก่นี้ตายยากทั่ว
ยืมมึงฆ่าแกะดิ
เฮ้ยมีม้าด้วยว่ะชิป
แม่งโคตรเยอะอะ
อ๋อก็เกมที่มีม้าไงสัตว์
เฮ้ยฆ่าแกะเอาไว้ฆ่าแกะเอาไว้ เดี๋ยว กูขอทำกล่องครับก่อนได้ไหมวะ
ไม่มีคนดูอีกคนละ
ไอ้เหี้ยแกนี้ตายยากกว่าชิป
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กูไอ้กูไล่ อันนี้มัน
อ่ะ
ได้แกะละ
เราก็มีแล้วเราก็จะไป
เฮ้ยจะบอกนะครับผมมีคนแกะเสียนะครับ
มีไว้เถอะลูก
อุ๊ย
อุ้ยแกะนี่ไอ้เหี้ย
มิซูมิชิ
ตอนนี้คนดูกูก็มาหายนะ
สี่
พอมา stream เสียงโคตรดังพอ cast แม่งเหี้ย เสียงกะไอ้หาคุยอยู่แม่ง
เหี้ยควาย
ใคร
ทำไมอันนี้แกะเยอะแท้วะ
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวตอนจบคลิปเนาะเดี๋ยวเราจะเอาช่องของน้องเนาะไปเม้นไว้แล้วทุกคนสามารถเข้าไปติดตามได้
สุดยอดต่างเปล่าเลยเปล่าเว้ยเบา
ตามไปไรเดี๋ยวเราจะไปประกาศกัน
จื้นอยู่ไหนจื้น
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
กูอยู่แถวต้นไม้เนี่ยกูฆ่าแกะอยู่เนี่ยมึงเห็นไหม
ไม่ ไม่บาส
ทำไมเอ้า
คือว่ารายการเขาก็ใกล้จะตั้งขึ้นมาแล้วแหละแต่ยังไม่ทำนะเขาบอกชื่อรายการไว้ก่อน
มึงอย่าค้าลูกมันดิโห
พวกมึงอยู่ไหนกันล่ะ
มึงต้องทำก่อนไง
เออ
แต่กูยังไม่ทำไง
เฮ้ยกูไม่เห็นพวกมึงว่ะ
เอาละค่ะตามบัตตี้มาเดี๋ยวบัตตี้จะพาไปหาพี่แกะนะคะ
จะบอกอะไรนะคะจื้นนั่งโชว์หลอนอีกแล้วเหี้ย
น้องจื้นนะคะ
มึงเป็นอะไรของมึง
โชว์ไอแดกคำมาอีกแล้วกูรำคาญเนาะ
พวกมึงอยู่ไหนล่ะ
อ่ะอย่างน้อยก็
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโอ้ต้องภาพอย่างนี้สิวะ
ได้ละ
เดี๋ยวเค
เฮียกองคราฟกูอยู่ไหนวะ
ประเด็นจื้นอยู่ไหน
พวกมึงอยู่ไหน
จื้นไหนชอบโชว์หลอนด้วยเหี้ยมึงเดินมั่วเลย
นี่ไงไอชิปอยู่นี่เอาพี่เห็นกองคราฟแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปคราฟของก่อน
กูไปฆ่าแกะต่อแล้วกัน
<laughs>
โคตรหลอนเลยเหี้ย
กูเบื่อพวกมึงอ่ะ
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ
กูเบื่อพวกมึง
โอ้ย
มึงชอบด่ากูอ่ะ
วันนี้ข้าพเจ้าได้เข้ามาแล้วนะ
มึงอย่าโชว์หลอน
เอาบอกอ๋อเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเราอีกคนนึงก็กำลังจะเข้ามาละ
มันชื่อเกม
ชื่อใครวะ
กระโปงครับ
เกมทำโปก
โอ้เฮียไว้สัตว์
อุ้ยตัวขาวดีด้วย มั้งนะ
ตอนนี้ครับ
มา
เอ้ยคนอื่นเขาอยู่ไหนกันหมดวะ
ไอ้เหี้ยแม่งคาไปเยอะมาก
พวกพี่ไม่เห็นหนูจริงๆ
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
อยู่ตรงลานว่างอ่ะมึงนี่ไงเกมกูเห็นมึงละวิ่งมา
เหรอ
นั่นแหละ
พวกพี่
ไหน
ชิปตอนนี้ชิปค่าแกะหมดยัง
ไม่เห็นหนูจริงๆเหรอ ชิปมึงอยู่ตรงไหนตรงนี้
พี่อาร์ต จะแท่งหำไหมเหี้ย
เฮ้ยชิปมึงขึ้นไปบนภูเขาตรงนั้นเหรอ
ไอชิปยังอยู่ไหนวะ
น่าพี่อาร์ตจะแท่งหำ
อะไร
เดือดขอตัวลาเลย
<laughs>
อยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวไปหา
เอออยู่ไหนกันเนี่ย
แน็กมึงอ่ะชอบโชว์หลอนด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยกูกำลังเดิน
มึงอย่าเดินไปมั่วหามึงอยู่เนี่ย อุ้ยบอกหัวโดยเอ้ย
กูเห็นไก่เหี้ยไก่วิ่งมาหากูตายตาย
บ้าจะมาเป็นหนึ่ง
เอา
เกมออกจากห้อง
อ๋อเข้าแบบมีเรื่องบอก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปทำไปปรับปรุงอะไรกับตัวเองก่อนเพราะตัวเอง
เฮ้ยมันไม่มีหินเลยว่ะเนี่ยกูจะคราฟกล่องหินยังไงวะเนี่ยของหิน
อนาจใจมาก
วันนี้ทีวีสตรีมเกมไอ้นั่น
เฮ้ยอัปเดต
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งอัปเดตเกมมัน
แม่งไอ้ stream แล้วคอมเมนต์ไม่ขึ้นว่ะไม่โอเคเลยอะ
ไม่มาใช่ปะ
แม่งเดี๋ยว stream ข้างหลังต้องแก้ stream นะเว้ย เฮ้ยใครไปวิ่งอยู่บนเขาวะ
กูนี่แหละ
ไปเดี๋ยวพี่ไปหา
ไงจื้นเนี่ยจื้นอยู่ไหน บอสมบูบอบอบอ
ป่า
บอสมบูบอบอ
ชนเผ่าซูลูหวัดดี หวัดดี
จี้จับขลอนนะเฮียมันอยู่ตรงไหน
แล้วพวกมึงอยู่ตรงไหนพวกมึงก็บอกกูมาส
จะไปิรู้ไหมล่ะ
ควายนี่สัตว์
โอ้นี่มาจืด มึงอย่าบ้าไปก่อนนี้เลย
โอ้ย
มาคนแกะ
มึง ว่า
ถ้าการ stream ครั้งนี้รบกวนเยอะต้องขออภัยด้วยแต่ครั้งหน้านั้นรับรองเดี๋ยวพี่จะ
มาคนแกะ คนแกะกระดอ
จัดการใหม่ให้นะจ๊ะน้องๆไม่ใช่ละ
เฮียได้สองอันเนี่ย
เฮ้ยมีขนแกะกี่อันแล้วทุกคน
ไม่คนดูอาจ
ณตอนนี้กูไม่มีอะไรเลย
ไม่คือว่าคนดูเขาอาจจะเป็นพี่มันก็เป็นได้
พี่อยู่
คนดูมีแต่พี่มีแต่น้องอ่ะใครจะเป็นอะไรก็เป็นไป
ไม่ใช่ทั่วเราครับ
<laughs>
ฉันในคนตีนเขาบอกว่าเอาปืนยิงแม่งเลยครับ
มาวะ
โอ
ไอ้คนพูดกูยังไม่กลัวเลย
กู้ไม่ไหวแล้ว
ข้างล่างมันสูงมากเดี๋ยว
ไปเดี๋ยว
วันนี้
ทำไม
มันก็เดินหา หาพวกมึงเหนื่อยกัน
บอ โอ้ยบอ
อีนั่นไปยืนทำอะไรตรงนั้นอะ
ไอ้กี้อยู่ไหนวะ มึงไงจะชอบโทรหรอไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวพี่กลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่าถ้าเผื่อแน็กมันวิ่งแถวนั้น
มึงดูมากี่ป๋องเนี่ย
ไม่ทราบว่าดมกามากี่กระป๋องคะ
ไม่ได้ดมค่ะ
เออ
สักกระป๋องวันหนึ่งกินไม่เป็นค่ะ
ไอเกมทีวีมันก็ขยันเข้าขยันออกจัง
ถือไว้ อยู่แถวนี้แหละเดินอยู่ เดี๋ยวตั้งหา
กูทุบแถวนี้รอเด้อ
เดิน เพื่อนโทรหากู
กูทุบของแถวนี้เด้อ
บนซ้าย
ไอ้เหี้ย
ทรายแม่มึงอะ
เว้ย
กันเนี่ย
โอ้ยทรายเคยฟังไหมสัตว์เพลงของ
มาเดี๋ยวเราจะขุดไม้หาของกันต่อ
พี่บาสอยู่ไหน
เดอะคาร์
เดี๋ยวเงียบกู
อะ
อะไรเนี่ย
โทรหา
ตอนนี้กูอยู่ในทะเลบาสตอนนี้มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ฮัลโหล
ตอนนี้อยู่
บาสอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเห็นใครสักคน
วิ่งมาวิ่งมา
อุ้ย
วิ่งมาไหนวะ
ดูบอกเธอร้อนนี่ได้อยู่
ไอเด็กล้อที่นี่อยู่ไหนกันเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวมาแล้วไปนึง
พี่บาสหนูเห็นพี่ด้วย
เอา
ก็เดินมาหาสิเห็นก็เดินมา
กำลังเดินไป แป๊บนึงรอก่อนนะ
เห็นพี่กำลังเป็นชายตัดไม้ในป่าใหญ่อยู่ใช่ไหม
อยู่ที่เดิมก่อน
เฮ้ยตอนนี้มีคนแก่ด้วยว่ะหนึ่งอัน
เอ้ยเอ้ยใครก็ได้มาช่วยหนูหน่อยสิ
อยากรู้ ฮัลโหล
ตอนนี้ของ
ไม่ได้ไปทำงาน
ก็คำเด็กพวกนี้มา
บาสอยู่ไหนอะ
ชายตัดไม้ในป่าใหญ่ก็ได้ทำความตกน้ำลงไปอ่ะตุ่ม
บาสอยู่ไหน
ช่วยด้วยเอาควายของฉันกลับคืนมาเดี๋ยวเปลี่ยนบทก่อนเปลี่ยนบทก่อนช่วยด้วยเอาควายของฉันกลับคืนมาเดี๋ยวนี้ควายของฉันโอ้เดี๋ยวควายของฉันได้หายไปแล้ว
บาสกูถาม บาสกูถาม
หลังจากนั้นไม่นานก็
มึงอยู่ไหน
<laughs> มีเทพารักษ์ถือขวานขึ้นมา ทันเทเดนเทเดนเดนเทเดนนี่คือควายของเจ้าใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อ๋อไอ้เหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
ไอ้สัสเหี้ย
ไป
พี่บาสพี่อยู่ตรงไหนวะ
ไปจะมาเลยกลับบ้านแล้วเหี้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่บาสบอกหนูมาสิ
เข้าแม่ แดง
<laughs>
บาสไอ้ตอนนี้มีคนออกไปรายการตัวหนึ่งนะ บาส
ตอนนี้ ทิปชาแนลก็ได้ออกไปแล้ว นะเฮ้ยแกโอ้ยแกตัวน้อยเฮ้ย
บาสอยู่ไหน ไอ้บาสอยู่ไหนมาหา
นู่นไง
ใครวิ่งอยู่แถวนั้นวะ
หนูไง
หันมาหันให้ทั่วจะเห็นพี่จะเห็นพี่
เห็นไหม เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเปิดดู
อยู่ไหน
นั่นไงเกมมึงอะ
ไม่เห็นมึงที่ไหนมึงอยู่ไหนมึงวิ่งหากูดิอันนี้
วิ่งมา
พี่บาสเราทุก
ใคร
นี่ไงเนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยกูกำลังวิ่งไปหาไอ้เกมแล้วหรือเปล่า
คน นี่อันเนี้ยเกม
ไปเจอกันแล้ว
เกม
เพราะฉะนั้นกูจะต้องฆ่าไก่แทมทะแดมเดดแดมทะแดม
ไหนบาสอยู่ไหนอะ
พี่บาสอันนี้ใช่ตัวพี่ไหม
บาสอยู่ไหน
ตัวพี่อะที่เป็นใส่บิกินี่มีแต่เสื้อในอะ
พี่บาส
บาสอยู่ไหน
อันนี้เกมตัว
เกมเห็นกูยังไงเกมมันก็วิ่งไปสินะกูอยู่นั่นแหละ นั่นแหละใครวิ่งมาหากูวะ
เกมรอเขาด้วย
อ๋อนี่ไง โอ้
วิแกะ
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแน็กแน็กฆ่าแกะไว้
วิแกะ
แล้วมึงเอาคนแกะวางไว้ทำหาอะไรเนาะแน็ก
ไม่ใช
โง่ชิบหาย่มานี่จะเอาเอง
โอ้ย
แอปเปิลทอง
พี่แกะคะ
ไอเกมทำไมไม่ให้เขาเอาวะ
ส่งมาเป็น จงเอาขนปุยปุยมาเป็นของฉันเสียเธอไอ้นักอย่าตีพี่โอ้ยหานี่
ไม่
<laughs> มึงเอาแย่งกูกำลังตี
พี่แกะ พี่แกะ
ไอ้จืนหาทำ
เอาขนปุยปุยมาเป็นของฉันเดี๋ยวนี้นะ
บาส
วิ่งแล้ว
ไอ้บาสมีหินสองอันไหม
ไม่มีมึงไปกูตอนนี้กูยังหาอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
พี่บ้าพี่จะไปไหน
เที่ยวเว้ย
เมื่อชิปชแนลออกไปแล้วใช่ไหม
ป่า
ไอเกมอย่ามาบังเขาดิ
เดี๋ยวเราจะไปตามหากันต่อนะอ๋อนี่ก็เป็นลูกแกะนะคะลองฆ่าดูสิอ้าวอีดอกไม่ให้อะไรกูเลย
ไอควายบ้า
ไปหาสร้างบ้านดีกว่าบ้านจะเดินโป๊ะเปี้ยนทำเหี้ยอะไร
ป้าเดี๋ยวมันมืดก่อน
กูก็ว่างั้นแหละเกมมึงไปหาสร้างบ้านไปดิ
สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้
เฮ้ยอันนี้เหมือนบ้านมากเลย
มึงเผื่อไว้เวลาเกิดใหม่ด้วยดิเกิดใหม่แม่งเดี๋ยวก็แดกอีก
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
พี่บ้านหนูวิ่งตามพี่นะเนี่ย
ไม่คือสมมติถ้ามึงนอนตรงไหนปุ๊บมึงก็เกิดตรงนั้นแหละ
อ๋อตรงนี้คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปจริงๆเว้ยก็เลยแบบอ่ะ stream แม่งเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ไปอะไรตรงนู้น
ไปเลยเดี๋ยวกูขุดอันนี้เอาไว้
มาสร้างนี้เด้อ
ไหนนะเกมเองอยู่ทางไหน
เอ็งอ่ะวางหลักวางอะไรไว้เลยเดี๋ยวเขาขุดนี้ไว้ก่อน
เฮ้ยแกะแกะสองตัว
บาเลยทำที่นอนไว้เลยยมใกล้มือแล้วเนี่ยเร็วๆ
สามตัวด้วยไอ้แกะแกะ
แน็กมีขนไก่กี่อันเอามาจะทำที่นอน
ไม่รู้อะ กำลังฆ่าแกะอยู่เนี่ย
ไปเกิดใหม่ไปเด็กเรา
หุ้ยแกะ
แกะมันเยอะมากอะ
แถวนี้แกะเยอะจังอ่ะ จะมาเป็นของบัตตี้เสีย
บาสมีไม้แปรกี่อัน
เอ๊ะอาเกมช่วยดักไก่หน่อยดิโอ้แกะ
แน็กเดี๋ยวพี่ฆ่ามันเองก็ได้
เฮ้ยใจ
มาเร็วๆทนนมันมืดแล้วเร็วๆโต๊ะครับ
พี่บาสเอาให้หนูเอาดิอุ้ย พี่บาสมันมืดแล้ว
แน็กแน็ก แน็กเอาขนแกะของแน็กมาให้พี่ก่อนนะแป๊บนึงโอ้ยอุ้ยโทรศัพท์จะหล่น
เร็วๆมันจะมืดตอนนี้กูไม่มีดาบด้วยสัตว์
เออไม่มีดาบสักคนนั่นแหละ
เอา
อ่ะบ้านกูมีคนแกะหนึ่งอัน
แต่ดูก่อน โอ้เกมกูมีขนแกะอยู่ 6 อัน
แหว
กูมีหนึ่งอันเร็ว
ถ้ามึงให้กู1 อันกูก็มี6 อัน
ต่อย
นั่นแหละ
ไหนมึงโยนให้กูยัง
เอาละ
โยนละไปพี่บาส
ไอชีพมาช่วยกันหน่อยรู้ตอนนี้ไม่ใกล้มืดแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดเครื่องไม่ติด
พี่บาสไปทางไหน
โอ้โหถ้าพวกมึงจะมากันเสียงดังขนาดนี้เอามามามา
ไปทางไหนเร็วๆรีบพาไปดิ
สาวเขาแม่ของได้นะมึง
อุตส่าห์ขอแม่เฮ้ยพี่เจอแกะอีกแล้วเดี๋ยวพี่จะคราฟเตียงไว้
มืดแล้วเนี่ย
ไอสัตว์แม่งจะมืดแล้วไอ้เหี้ย
พี่บาสเร็ว
ประเด็นคือ ไกด์เปิดเครื่องไม่ติดด้วย
ๆมองใครไม่เห็นสักคนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรพยายามมองหาแกะเข้าไว้เราฆ่าตอนเราจะได้มีเยอะๆโอ้ยเหี้ย creeper ระเบิดโอ้
creeper ระเบิดมันเดินมาหากูแล้วไอ้เหี้ย
โห โอ้ยแม่งเอ้ย creeper เยอะจังวะ
สัตว์แม่งไอ้เหี้ยไอ้จื้นวิ่งไกลๆ
ไม่ใจเย็นๆนะคะพี่ธนู
เฮ้ยเขามองไม่เห็นจริงๆ
พี่ธนูอย่ามาทำกับบัตตี้อย่างนี้นะพี่ธนูพี่อุ้ยพี่ธนูใจเย็นๆ
อาเกมเขาวิ่งตามเองอ่ะไอ้คิวเล่นให้กูหน่อยเร็วๆไอ้คิว
โอ้ย
กูไม่มีดาบเฉยเลย
กูจะไปหลบที่ไหนเนี่ย พี่ธนูพี่ธนูใจเย็นๆ
เรา ช่วยกันหน่อยแล้วบาสเอาดาบให้กูบาสเอาดาบให้กูหนึ่งอัน
เออเอาดาบมาให้หน่อยดิ
เอาไหนด้วยก่อนเปิดเครื่องก่อนด้วย
บาสเอาดาบให้กูกูไม่มีเวลาทำบัสมึงเก็บแอนตัวที่อะไรวะ
ไม่ไหว กูสับกูเน่าบ่อยเลยวะ
บา
พี่บาสหนูเห็นพี่ด้วย
สบาสเอาดาบให้กู
เอานี่ไง
พี่บาสเอาดาบมาให้หน่อย
อยู่หลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูมีดาบอยู่อันเดียวเอง
เอาขวานให้กูได้เอามา
พี่บาสเอามาให้สักอันหนึ่งหน่อย
ขวาน เป็นไงวะ อันนี้มึงเอาที่ขุดดินไป
ขวาน โอ้เอาดีๆกู
พี่บาสเร็ว
กูถามจริง
เลย